คุณหมอขอบอกวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องโรคนิ่วในถุงน้ำดีค่ะ ทางการแพทย์นิ่วเกิดจากการตกผลึกของสารที่เป็นส่วนประกอบทางเคมีของน้ำดี พบได้หลายลักษณะ เป็นตะกอน เป็นผง หรือเป็นก้อนคล้ายก้อนกรวด มีทั้งแบบแข็งและนิ่มค่ะ
น้ำดีที่ที่ผลิตจากตับเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำดีใสๆนะครับ เมื่อมาเก็บในถุงน้ำดีแล้วเนี่ยฮะถุงน้ำดีก็จะทำหน้าที่ในการกลั่นกรองนะครับมีการทำสร้างส่วนผสมที่ที่เหมาะสมขึ้นมานะครับช่วยย่อยอาหารประเภทไขมันทีนี้ในบางครั้งเนี่ยฮะส่วนประกอบอาจจะไม่ลงตัวนะครับมันก็จะเกิดการตกผลึกของแร่ธาตุของสารประกอบที่อยู่ข้างในเนี่ยฮะเมื่อใดก็ตามที่ส่วนผสมเหล่านี้ไม่ลงตัวก็เกิดอะไรขึ้นครับก็เกิดเป็นตะกอนตะกอนดังกล่าวก็คือนิ่วจากจากจุดเล็กๆนะครับก็จะค่อยๆสะสมตัวเป็นตะกอนขนาดใหญ่ ตะกอนขนาดใหญ่ก็บางครั้งก็มีขนาดครึ่งเซนหรือหนึ่งเซนหรือมีจำนวนหลายๆหลายๆหลายๆเม็ดหลายๆก้อนอันทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นนิ่วถุงน้ำดี
ผู้ป่วยโรคนิ่วในถุงน้ำดีบางรายอาจจะพบตั้งแต่ยังไม่เกิดอาการเลย ส่วนที่มีอาการแล้วก็ยังแบ่งได้เป็นการปวดท้องเล็กน้อย ไปจนถึงปวดท้องอย่างรุนแรง ซึ่งนี่อาจจะเป็นสัญญาณภาวะแทรกซ้อนที่มีอันตรายถึงชีวิตได้
นิ่วเนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนกับก้อนหินเป็นเหมือนก้อนกรวดที่อยู่ในถุงน้ำดีของเรานะครับมันก็จะมีการเคลื่อนที่ได้นะฮะบางครั้งบางคราวเนี่ยเม็ดนิ่วเหล่านี้มันก็จะไปขวางทางเดินของน้ำดีเมื่อมีการอุดกั้นของปากทางของถุงน้ำดีแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดแรงดันนะฮะถุงน้ำดีก็จะพยายามบีบเพื่อที่จะขับน้ำดีออกนะฮะตรงนี้ฮะก็เมื่อมีการอุดกั้นแล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดน้ำดีเนี่ยไม่ไหลก็จะค้างอยู่ในถุงน้ำดี เกิดแรงดันในถุงน้ำดีสูงก็ทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการปวดอันนี้เป็นอาการเริ่มต้นแบบทั่วๆไปนะครับแต่ถ้าอาการรุนแรงมากกว่านั้นนะครับเกิดถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลันนะฮะ มีการติดเชื้อแบคทีเรียตามมานะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นโรคถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลันซึ่งเป็นโรคที่คนไข้ก็จะมีการติดเชื้อมีไข้นะครับมีปวดท้องบริเวณชายโครงขวานะครับแล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดรุนแรงบางคนก็รุนแรงถึงขั้นติดเชื้อในกระแสเลือดได้
คุณหมอบอกว่าช่องท้องของคนเราประกอบไปด้วยอวัยวะภายในมากมาย จึงเป็นส่วนที่มักจะมีอาการปวดเพื่อบ่งชี้โรคต่างๆ เมื่อไหร่ที่ปวดท้องผิดปกติ ปวดท้องรุนแรงควรรีบปรึกษาแพทย์ค่ะ
อาการปวดท้องที่เกิดจากนิ่วถุงน้ำดีเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า biliary colic นะฮะลักษณะคนไข้ที่ปวดท้องที่จำเพาะเลยว่าเกิดจากนิ่วถุงน้ำดีนะครับมันจะมีอาการปวดพิเศษของมันนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับตำแหน่งที่ปวดเนี่ยก็จะเป็นบริเวณชายโครงขวานะฮะอาจจะเยื้องๆมาบริเวณลิ้นปี่ได้นะครับส่วนมากก็จะปวดหลังจากที่เราทานอาหารเข้าไปนะครับ พอเราทานอาหารต้องมีการย่อยอาหารตามมาใช่ไหมครับพอมีการย่อยอาหารตามมาปุ๊บก็จะมีการบีบตัวขับน้ำดีจากถุงน้ำดีมาถ้ามีนิ่วอยู่การไหลของน้ำดีก็ไม่สะดวกจึงเป็นสาเหตุให้เราปวดท้องหลังจากที่เราทานอาหารทางนี้เริ่มย่อยเพราะฉะนั้นถ้าสังเกตง่ายๆนะครับหนึ่งก็คือปวดท้องหลังจากทานอาหาร มื้อหนักๆมื้อใหญ่ๆเข้าไปเนี่ยฮะเริ่มปวดหลังจากทานอาหารไปแล้วเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับ อาการปวดก็จะเป็นลักษณะของตื้อๆแล้วค่อยๆปวดจากเบาไปหนักนะฮะปวดแบบเป็นเหมือนขั้นบันไดค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆจากเบาไปเรื่อยๆจนถึงหนักตรงนี้ใช้ระยะเวลาก็แล้วแต่คนนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงบางครั้งบางคราวก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยหรือว่ามีอาการปวดร้าวนะครับปวดร้าวส่วนมากก็จะร้าวทะลุหลังบริเวณสะบักด้านขวานะฮะอาการปวดนี้จะแช่แช่อยู่นานนะฮะกว่าจะหายก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับบางคนอาจจะปวดถึงจุดสูงสุดแล้วก็จะปวดแช่อยู่ประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงหลังจากนั้นถ้าไม่ทำอะไรมันจะค่อยๆค่อยๆดีขึ้นค่อยๆลดปวดลงค่อยๆลดแบบเหมือนขั้นบันไดเหมือนกันนะค่อยๆลดจากบันไดขั้นสูงลงไปค่อยๆเหลือบันไดขั้นต่ำนะฮะก็หมายความว่าปวดจากระดับรุนแรงค่อยๆลดไปจนเบาลงนะฮะ ก็หายไปเป็นครั้งๆนะครับ
ปัจจุบันโรคนิ่วในถุงน้ำดีสามารถรักษาได้ด้วยการผ่าตัดผ่านกล้อง เป็นการผ่าตัดที่มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยสูง แผลเล็ก เจ็บน้อย หายไว
ถุงน้ำดีคนเราเมื่อเป็นนิ่วแล้วนะครับเราก็อาจจะ ถือว่ามันเป็นโรคนะครับไม่ไม่ได้ถือว่าเป็นถุงน้ำดีที่ปกติ นะครับในสมัยอดีต ที่เพิ่งมีการรู้จักโรคนี้ใหม่ๆนะครับศัลยแพทย์ในสมัยก่อนเนี่ยฮะที่คำว่าสมัยก่อนก็คือเป็นหลักร้อยปีมาแล้วนะครับเขาก็จะผ่าตัด เอานิ่วออกนะคีบเอานิ่วออกแล้วก็เย็บถุงน้ำดีกลับ อันนี้ปรากฏว่าไม่หายนะครับอีกไม่นานคนไข้ก็จะเป็นนิ่วขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นเราเราถือได้ว่าถุงน้ำดีของคนไข้คนไหนก็ตามที่เป็นนิ่วขึ้นมาแล้วเนี่ยการทำหน้าที่ของมันก็ไม่สมบูรณ์นะครับมันก็จะมีโอกาสที่ทำให้เป็นนิ่วซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนเนี่ยได้ได้ตลอดเพราะฉะนั้นวิธีการรักษาที่ได้ผลดีแล้วก็จบเรื่องที่สุดก็คือการตัดถุงน้ำดีออกไปโรคนิ่วถุงน้ำดีนี่ฮะการรักษาที่ได้ผลดีที่สุดเลยนะครับก็มีเพียงวิธีเดียวคือการผ่าตัดการผ่าตัดปัจจุบันเราก็จะผ่าตัดโดยการใช้กล้องนะฮะเขาเรียกว่าผ่าตัดผ่านกล้องเป็นแค่แผลรอยเจาะนะฮะคุณหมอก็จะเจาะผิวหนังบริเวณหน้าท้องเพื่อจะใส่เครื่องมือเข้าไปในช่องท้องนะครับแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะผ่านกล้องนะฮะเราก็ตัดเอาถุงน้ำดีออกมาจากร่างกายนะครับ
อาการปวดท้องด้วยโรคนิ่วในถุงน้ำดีค่อนข้างจะคล้ายกับโรคกระเพาะอาหาร แต่เรายังพอสามารถแยกแยะได้ เช่น โรคกระเพาะอาหารมักจะปวดเมื่อทานอาหารไม่ตรงเวลา ส่วนโรคนิ่วในถุงน้ำดีมักปวดเมื่อทานอิ่มๆหรือทานของมันๆค่ะ
อยากจะแนะนำวิธีสังเกตอาการของเรานะครับว่าเกี่ยวข้องหรือว่ามีความสงสัยว่าเราจะมีนิ่วในถุงน้ำดีหรือเปล่านะครับการปวดท้องแน่นท้องไม่สบายท้องที่ มักจะเกี่ยวกับการทานอาหารนะครับส่วนมากก็เราก็สังเกตนะครับถ้าทานอาหารประเภทของมันนะฮะ เน้นนะฮะอาหารของมันเยอะๆพวกนี้เช่นทานไปทานเลี้ยงมามื้อเย็นมื้อค่ำแล้วก็ แอบทานมันเยอะไปนิดนึงแล้วก็หลังจากนั้นสักครึ่งชั่วโมงผ่านไปพอเริ่มย่อยอาหารก็จะรู้สึกไม่สบายท้องมีการปวดแน่นจุกบริเวณชายโครงขวาพวกนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ให้เราสงสัยว่าเราอาจจะมี ภาวะที่ว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดีได้นะครับถ้ามีอาการชัดเจนที่คุณหมอท่านได้ตรวจแล้วเนี่ย วินิจฉัยว่าอาการปวดเนี่ยเกี่ยวข้องหรือว่ามีความสัมพันธ์กับการเป็นนิ่วเนี่ยอันนี้ก็แนะนำให้ผ่าตัดนิ่วถุงน้ำดีนะครับ เราไม่ควรปล่อยไว้เพราะว่าอาการมันจะเป็นมากขึ้นแล้วก็วันดีคืนดีมันก็จะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่ค่อนข้างจะมีความรุนแรงสูงได้นะครับ